มาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับ สำหรับยาย่าตูเล่แลกเปลี่ยนนะครับ ไปดู stat คร่าวๆกันเลยครับ นี่ฮะ เท้า 4-5 นะครับ เท้าหลักเท้าขวานะครับ ความเร็วมีนะครับ ยิงดีนะครับ ยิงไกลดีครับ ส่งบอลดีครับ ก็เป็นตัวสมดุลนะ คือ stat กลางๆทุกอย่างนะครับ พลังงาน 5 ด้วย skill 4 ดาวนะครับ work rate นะครับ กลางๆนะครับ ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เนาะ พลังแฝงนี้ไปทางบุกซะส่วนใหญ่นะครับ ยิงปั่น ยิงไกล playmaker ยิงไซก้อยนะครับ ไม่มีพลังแฝงสกัดบอลหรือมงนะครับ เราไปดูแลกเปลี่ยนกันเลยนะครับ แพ็คแรกนะครับ 75 ตัวนะครับ ประมาณ 200,000 นะครับ 200K นะครับ แพ็คที่ 2 นะครับ บาร์เซโลนา 75 นะครับ 1 ตัวนะครับ 75 1 ตัว 73 ตัวนะครับ ประมาณ 500K นะครับ แพ็คที่ 3 นะครับ 82 ตัวนะครับ 75 3 ตัวนะครับ ประมาณ 500K เหมือนกันนะครับ แพ็คที่ 4 นะครับ ลาลิก้า 83 1 ตัวนะครับ 82 2 ตัว 83 ตัว แล้วก็ 75 5 ตัวนะครับ ประมาณ 1.6M นะครับ ต่อไปแพ็คที่ 5 นะครับ แมนซิตี้ 84 2 ตัวนะครับ 84 ตัวนะครับ 75 5 ตัวนะครับ ประมาณ 1.6M เหมือนกันนะครับ แล้วก็แพ็คที่ 6 นะครับ 85 1 ตัว 83 3 ตัวนะครับ 82 3 ตัว 80 อีก 4 ตัวนะครับ ก็ประมาณ 1.6M เหมือนกันครับ ต่อไปแพ็คที่ 7 นะครับ พรีเมียร์ลีก 86 2 ตัวนะครับ 85 3 ตัว แล้วก็ 86 อีก 6 ตัวนะครับ ใช้เงินประมาณ 3.1M นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ 88 1 ตัว 87 1 ตัวนะครับ 85 2 ตัว แล้วก็ 80 อีก 7 ตัวนะครับ ใช้เงินประมาณ 3.5M นะครับ ก็รวมๆนะครับ ใช้เงินทั้งหมดประมาณ 12.6M นะครับตีว่า 13M แล้วกันเนาะ สำหรับยายาตูเล่ตัวนี้นะครับ ถ้ามองผมมองว่า มันกลางๆนะครับ ถ้ามีเงินนะ ถ้าอยากได้ตัวจบอะไปเล่นตัว ไปดูตัวนี้กันดีกว่า ตัวท็อปนะครับ 97 นะครับ เห็นไหมฮะ work rate มันดีกว่านะ มันรับสูงนะครับ แต่ stat ก็จะพอๆกันนะครับ เนี่ยฮะต่างที่ work rate ซึ่งมีผลนะครับ ตัวนี้น่าจะเล่นเกมรับได้ดีกว่านะครับสำหรับตัว 97 นะฮะ ถ้าไปเทียบกับตัว 95 นะครับ ตัว 95 เนี่ย stat เกมบุกจะดีกว่านะครับ แต่เกมรับจะด้อยกว่านะครับ แต่ work rate มันเป็นสูงๆนะครับไอตัวนี้เติมสูงครับ แล้วก็ไม่ค่อยลงมาไม่ค่อยทันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเทียบกับตูเล่ ที่ เขาเรียกว่าตัวท็อปอีก 2 ตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นเกมรับเลยอะ คาเซมิโร่น่าจะดีกว่านะ เนี่ยครับ มันมี tackle ด้วย มีร่างกายแข็งแกร่งด้วยนะครับ เนี่ยเกมรับก็ดีกว่าเยอะเห็นไหม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ 10 13M นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ายังไม่คุ้มค่ากับการแลกเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ เก็บเงินไปซื้อ ถ้าชอบบุกก็เนี่ยตัวเลข95 ถ้าชอบเล่นเกมรับถอยมาคาเซมิโร่น่าจะคุ้มกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีความคิดเห็นประการใดนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ